สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ รอบนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับ หลากหลายแบรนด์ดังที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ซึ่งเราก็ เหมือนเดิมค่ะ ยังเป็นที่ชื่นชอบนะคะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่าแบรนด์ดังเหล่านี้ก็คือเป็นแบรนด์ดัง แบรนด์ดี มีดดี แบรนด์ดัง ใครๆก็นิยมใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่า รอบ ต้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีรุ่นไหนแบรนด์ไหนเข้ามาเพิ่มกันอีกนะคะ หลังจากล็อตที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วที่เข้ามานิดหน่อยนะคะ รอบนี้ก็มีเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ ก็เป็นรอบใหม่นะคะ เพิ่งจะ unpack จริงๆ <laughs> เราก็แกะกล่องใหม่ทุกรอบนะคะ เพราะว่าของเราไม่มีค้างสต็อกนะคะ จะเป็นล็อตต่อล็อตนะคะ ก็ของเพิ่งจะมาถึงได้ไม่นาน แล้วก็ถึงจะวันนี้ไม่มีแดด เพราะว่ามารอบบ่ายแล้วก็มาแกะกันนะคะ รอบเย็น 6 โมงเย็นของวันนี้ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามีรุ่นไหนแบรนด์ไหนเข้ามาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะเราเข้าใจดีนะคะว่าหลายๆท่านก็รออยู่นะคะว่า รอบนี้จะมีรุ่นไหนกันเข้ามาบ้างนะคะ ก็รออย่างใจจดใจจ่อนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ารอบนี้นะคะ ที่เต็มโต๊ะอย่างเงี้ยมีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Gerber ที่เราเคยเข้ามาแล้วนะคะ รอบ หนึ่งนะคะ ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนอยู่นะคะสำหรับมีดสไตล์แบบ Gerber นะคะ เป็นมีดอันนี้เป็นมีดพกพานะคะ เป็นมีดเพื่อการต่อสู้นะคะ ก็จะเป็นมีดพกนะคะ เขาก็จะมีใส่ฝักมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะพกได้ทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนนะคะ มีสายล็อกมาให้ชมอย่างดีนะคะ อันนี้สามารถที่จะเข้าไปดู ในรายละเอียดในแต่ละรุ่นที่เราเคยรีวิวกันแล้วไว้แล้วได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Ontario นะคะ Ontario ตัวนี้เป็น Old Hickory นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับตัว Ontario ตัวนี้เรายังไม่เคยนำเข้ามาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ Old Hickory นะคะ ก็เป็นด้ามไม้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกรุ่นให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาเป็นด้ามเขาทำมาจากไม้อะไรนะคะ อันนี้เขาก็มาพร้อมซองหนังนะคะ ดูสไตล์เขาแบบ เก๋ๆดีนะคะ อันนี้เป็นมีดสไตล์ hunting นะคะ ก็คือแบบมีดออกแนวล่าสัตว์นะคะ ต่างประเทศเขาก็จะแบบมีมีดล่าสัตว์อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่หายากอีกแบรนด์อีกรุ่นหนึ่งนะคะของ BK เอ้ยของ K-Bar นะคะ ตัวนี้นะคะรอบที่แล้วเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้ก็ยังมี หลายท่านที่ยังชื่นชอบอยู่นะคะ ก็เป็น BK62 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้ามดูแบบ คือเขาแลดูแบบ เขาดูแบบคลาสสิกไหมอะแบบ คือมันดูมีอะไรอะในมีดแบบดูจะเป็นทรงแบบดูมีดแนวออกทรงโบราณอย่างนี้นะคะ แต่แบบ คือมันดูมีอะไรอะมันดูเป็นมีดแบบ มีดสมัยก่อนที่แบบว่ามีเสน่ห์เนาะเขาก็มีเสน่ห์ของเขาเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเคยนำเข้ามาแล้วนะคะ ก็หลายท่านก็ยังชื่นชอบกันอยู่สำหรับแบรนด์นี้นะคะ กรูขาหรือกรูคลีที่มีหลายๆท่านแนะนำชื่อมานะคะ ก็อันเป็นอันเข้าใจกันนะคะว่ามีดทรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบอยู่นะคะ ส่วนสเปคนะคะแบบยังไม่ต้องสงสัยยังไม่ต้องไอ้นี่กันนะคะ <laughs> คือเรามีรีวิวแยกรุ่นให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในแต่ละรุ่นได้นะคะ BK9 นะคะ BK9 เป็น แบรนด์ของ K-Bar นะคะใบมีดความยาว 9 นิ้วนะคะ ซึ่งก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นที่แบบ คือเขาก็จะมีกลุ่มที่เขานิยมในกลุ่มมีดไซส์กลางๆแบบนี้นะคะ เป็นมีดไซส์กลาง ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือใบมีด 9 นิ้วความหนาของเขา เพราะว่าเขาเป็นมีด utility อะค่ะ คือแบบใช้งานอเนกประสงค์ได้ทั้งงานหนักงานเบา ไม่แปลกใจที่แบบหลายๆคนจะชื่นชอบในกลุ่มไซส์ขนาดนี้นะคะ ขยับมาอีกนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็น Big Brother นะคะ แบรนด์เดิมค่ะ เป็นแบรนด์ K-Bar เหมือนกันนะคะ K-Bar เหมือนกันแต่แตกต่างดีไซน์กันนิดหน่อยนะคะ แต่ความคลาสสิกเขาก็ยังคงมีนะคะ ดำทะมึนแต่แบบ ดูแบบสวยดูดิบเดี่ย ชอบในความ เหมือนมันเขามีเสน่ห์ ในตัวของเขาเนาะ คนแบบเหมือนเราแหละ เราชอบใช้ของอะไรที่มันแบบมีบุคลิกมีลักษณะคล้ายๆกับ คนใช้เนาะ ตัวนี้ก็คือ Big Brother Big Brother เขาก็มีแบบอีกรุ่นหนึ่งที่เราเอาเข้ามาบ่อยๆก็จะเป็นด้ามสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ก็คือพิเศษนะคะ เป็นด้ามดำนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวแยกรุ่นให้ดูนะคะทุกคน ตัวนี้ค่ะที่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบ คือแบบคนชอบอะคนแบบ FC Sylvester Stallone นะคะ แบบรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Rambo นะคะ มีบางคอมเมนต์นะคะอุ้ยใช่แบรนด์แท้หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แท้ไม่แท้นะคะ Rambo คือบางรุ่นที่แบบเหมือนมีคอมเมนต์เข้ามาว่า เอ๊ะมันต้องเป็นรุ่นนี้แต่ตัวนี้ได้ลายเส้นค่ะ ชัดเจนค่ะ เลเซอร์ไว้ตรงด้ามอย่างนี้เลยค่ะ Rambo Last Blood นะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เคยมีแบบคอมเมนต์เข้ามานะ ไม่มีเลเซอร์แบบนี้นะคะทุกคน นะคะ Heartstopper สิ่งที่แตกต่างก็คือตัวนี้เขาเป็นลายเส้นของแท้ลิขสิทธิ์ของแท้นะคะ มาพร้อมกับซองหนังแบบนี้ แล้วก็สายตรงนี้เขาไว้สำหรับร้อยใส่ซองนี้นะคะ แล้วก็ล็อกที่ขานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบมีดแกว่งนะคะ ก็ซองหนังเขาก็ มีปั๊มนะคะทุกคน ขออนุญาต มือนึงจับกล้อง นี่นะคะ มีปั๊มแลมโบ้อย่างเงี้ย กล่องเขาก็เป็นลายเซ็นนะคะ มีลายเซ็น เพราะตัวนี้เขาได้ลายเซ็นมานะคะ ให้สามารถที่จะใช้คำว่าแรมโบ้ได้นะคะ เนี่ยค่ะแรมโบ้ชัดๆเลย ในกล่องเขาก็จะมีแบบว่าเป็นลายเซ็นชัดเจนนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปดูในคลิปเก่าที่เราเคยรีวิวให้ดูแล้วว่าแบบ detail ของเขามีอะไรบ้างในกล่องในซองอย่างนี้นะคะ ถัดมาค่ะเป็น ESEE ที่เป็นแบรนด์แบบ แบรนด์ที่เราคุ้นเคย แล้วก็ถ้าดูรีวิวของเราเก่าๆเนี่ยจะเห็นว่าแบบว่ามี ESEE เข้ามาทุกรุ่นทุกล็อตที่นำเข้ามาเลยนะคะ ทำไมถึงนำเข้ามาบ่อยขนาดนี้ก็ คือเราไม่ได้แบบว่ามา เอาอันเก่ามารีหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อที่จะแบบแบบทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบแบรนด์ดีแบรนด์ดังเป็นแบรนด์ที่หลายคนชื่นชอบกัน เพราะคุณภาพเขาดีอ่ะคุณภาพเขาดีมีดเขาดีนะคะ แล้วความสวยของเขาก็ ชัดเจน คือมันฟ้องได้ด้วยภาพอยู่แล้ว มันฟ้องภาพเนี่ยใครจะแต่งยังไงก็ได้ แต่คลิปวิดีโอเนี่ยเราไม่ได้สามารถแต่งได้นะคะทุกคน อันนี้คือแสงจากธรรมชาตินะคะ คือ เขาสวยขนาดนี้จะไม่ให้หลายคนชอบได้ยังไง ตัวนี้เป็น Junglas 2 นะคะ ESEE Junglas 2 นะคะสำหรับไซส์ 8 นิ้วนะคะ ก็ยังที่นิยมชื่นชอบอยู่นะคะ เขาจะไล่เลี่ยกันนะคะ ดูไซส์ 8 นิ้ว ไซส์ 9 นิ้วนะคะ พอถัดมาเล่มข้างๆกันก็จะเป็น ESEE นะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็น Junglas ไซส์ 10.375 นิ้วนะคะ ซึ่ง ถ้าว่า 8 นิ้วเล็กไปก็ขยับมาที่ 10 นิ้วนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ชมสวยๆ เป็นด้ามเขาเป็น grey canvas นะคะ มีดใบตายเหล็กแท่งเดียวนะคะ ทั้งแท่งนะคะ ขึ้นรูป มาพร้อมกับซองหนังอย่างนี้นะคะ ให้ชมกันสวยๆ แบบนี้นะคะ ตัวไหนที่เราเคยนำเข้ามาแล้วรีวิวแยกรุ่นไปแล้ว เราก็จะไม่ลง detail นะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าของเราได้นะคะสำหรับตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวแยกรุ่นให้ชมกันนะคะว่า detail เขาใช้เหล็กอะไรด้ามเป็นไม้อะไรนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์แท้ทุกตัวนะคะ ทุกคนมีบาร์โค้ดนะคะ มีบาร์โค้ดทุกกล่องนะคะ ก็ สำหรับ ทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนก็เห็นกันชัดเจนแล้วเนาะว่า มีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะคะ คือแบบอย่างแอดมินเองนะคะ มีดมารอบไหนอย่างเงี้ย คืออยากจะให้รีบชมกันนะคะ เดี๋ยวลงคลิปนี้วันนี้คืนนี้เลยก็คือวันที่ 11 จูนเนาะเดี๋ยวลงคืนนี้ให้ได้ชมกันเลยนะคะ เพราะว่าของมาแล้วเราก็อยากจะให้ได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ก็ ทั้งหมดนี้นะคะ ชอบรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาได้จาก ช่องทางการติดต่อที่เราแจ้งไว้ต้นคลิปนะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาที่ถามกันเข้ามาว่าทำไมไม่บอกราคา แต่ก็มีแค่บางท่านเท่านั้นนะคะ ส่วนน้อยนะคะที่แบบจะคอมเมนต์เรื่องราคานะคะ ก็ของมันเพิ่งมานะคะ เดี๋ยวเราทำราคาเสร็จเราจะไป insert พิมพ์ไว้ให้ในใต้คลิปนะคะ แต่ในคลิปที่พูดอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่มีราคาแจ้งนะคะ เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จค่ะ แต่เราต้องการที่จะให้ชมก่อนนะคะว่ามีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะคะทำไมถึงให้ชมก่อนนะคะ ก็อยากจะให้เห็นอยากจะให้ชมกันนะคะ เผื่อกำลังหาอยู่นะคะ จะได้ สวยจะได้ดู detail กันนะคะ ดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเราเสมอมานะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะที่เข้ามาชมช่อง Survivalthailand นะคะ Thank you so much for you follow this channel Survivalthailand Channel นะคะ ขอบคุณทุกช่องทางที่ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะมาทำราคาแล้วก็แอดลงให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ